ดวงชะตาและบุญวาสนา ของบุคคลที่เกิด ปีมะเส็ง บุคคลที่เกิดปีมะเส็ง ชันษา เป็นมนุษย์ผู้ชายขี่งูเป็นพาหนะ เป็นคนธาตุไฟ มิ่งขวัญ สิงอยู่ที่ต้นโพและต้นรัง สัญลักษณ์ก็คืองู คนปีมะเส็ง มักเป็นคนที่จะมีอารมณ์ขัน ชอบพูดจาตลกโปกฮา ใครได้คุยด้วยก็มักจะมีความสุข เป็นคนที่ชอบเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอีกด้วย มีความมุ่งมั่น อดทน สุขุม รอบคอบ แต่ถ้าได้แรงมาก็พร้อมที่จะแรงกลับ เป็นคนชอบพูด ชอบให้คำแนะนำผู้อื่น แต่เป็นนักฟังที่ไม่ค่อยจะดีนัก เป็นคนขี้เบื่อง่าย ชอบการพูดจาถกเถียงแลกเปลี่ยนความคิดและหาเหตุผลใหม่ๆมาอ้างอิง มีเสน่ห์อย่างลึกลับ สามารถดึงดูดความสนใจของคนรอบข้างให้อยากเข้าใกล้ได้อีกด้วย ในสายตาของเพื่อนฝูง คนปีมะเส็งเป็นคนที่น่าเชื่อถือ น่าศรัทธา ความสัมพันธ์จึงมักจะยั่งยืนยาวนาน แต่ข้อเสียของคนปีมะเส็งก็มี เช่นออกจะเย่อหยิ่ง จองหอง มีทิฐิมานะ โกรธง่ายหายเร็ว และขี้ใจน้อย แถมยังเป็นคนที่ไม่ค่อยขยันมากนักอีกด้วย ดังนั้นงานที่เหมาะกับคนปีมะเส็ง ควรเป็นงานที่ไม่ค่อยจะเสี่ยง และไม่ควรเป็นงานหนักมากนัก แต่ก็เป็นคนที่ช่างคิด ฉลาดหลักแหลม และล้ำลึก นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มุ่งมั่น ทำอะไรแล้วทำจริง ไม่ทิ้งไปกลางคัน ส่วนในเรื่องของความรักนั้น คนปีมะเส็ง เป็นคนเจ้าเสน่ห์ ชอบหว่านเสน่ห์ไปเรื่อย เป็นคนเจ้าชู้ไปสักหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดจนเกินไปนัก ด้วยความเจ้าชู้ เจ้าคารม จึงมีใครต่อใครพากันมาหลงรักคนปีมะเส็งได้อย่างหัวปักหัวปำเลยทีเดียว เป็นคนที่ค่อนข้างจะโรแมนติก แถมยังมีอารมณ์ขันเหลือเฟือ ถ้าเป็นหญิงก็จะเป็นสาวมะเส็งที่สวยหวาน นุ่มนวล น่ามอง แต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้หึงชะมัดญาติเหมือนกัน ถึงแม้ว่าแฟนที่เลิกลากันไปแล้ว ก็ยังตามหึงตามหวงไม่เลิกลา สิ่งที่คนปีมะเส็งไม่ชอบเอาเสียเลย ก็คือการโดนปฏิเสธ เพราะด้วยความที่เป็นคนที่มีอัตราสูง จึงมักจะคาดหวังว่าตนเองต้องได้รับการต้อนรับและยอมรับจากทุกๆคนที่ตนติดต่อด้วย เพราะถ้าถูกปฏิเสธเมื่อไหร่ ความมั่นใจของคนปีมะเส็งจะหายไปเลยทันที คนปีมะเส็งถ้าเกิดในช่วงกลางวันจะดี แต่จะมีญาติพี่น้องหรือคนอื่นมาคอยรบกวนและหาเรื่องเดือดร้อนมาให้อยู่เสมอๆ แต่ถ้าเกิดในช่วงกลางคืนไม่สู้จะดีนัก มักจะเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจ เพราะการทำมาหาเลี้ยงชีพเป็นหลัก มีพระอาทิตย์เป็นใจ มักจะเป็นคนเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ลวนเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา และมักจะโอนอ่อนผ่อนตามเพื่อตัดปัญหายุ่งยาก ใจร้อน เจ้าอารมณ์ เบื่อง่าย ถ้าใครทำให้โกรธจะจดจำไว้ในใจลึกๆ มีพระอังคารเป็นปาก มักเป็นคนพูดจากล้าหาญเด็ดเดี่ยว คำไหนคำนั้น เอาจริงเอาจัง แต่ก็มีชั้นมีเชิง เป็นที่นิยมชมชอบของคนทั่วไป มองโลกในแง่ดี เป็นคนโลกสวย ไม่ชอบเอาเปรียบใคร และไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบอีกด้วย ชอบอยู่อย่างสงบ ไม่วุ่นวายกับใคร มีพระเสาร์และพระจันทร์เป็นมือ มักจะทำอะไรไม่ค่อยละเอียดถี่ถ้วนนัก เหมือนทำให้เสร็จพ้นๆไป หากเป็นชายมักจะปากว่ามือถึง หากเป็นหญิงมักเชื่อคำคนอื่น ถูกหลอกลวงได้ง่าย มีพระอังคารและพระพฤหัสบดีเป็นเท้า มักจะชอบการเดินทางท่องเที่ยวและผจญภัยไปต่างถิ่นต่างแดน โดยไม่หวั่นเกรงและย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ เกิดที่หนึ่ง แต่จะไปได้ดีอีกที่หนึ่ง ทำนายตามวันเกิดของคนที่เกิดปีมะเส็ง คนที่เกิดวันอาทิตย์ตกงูไฟไหม้หนีลงน้ำ มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ทำคุณคนไม่ขึ้น แต่สติปัญญาดี พูดจาดีมีเหตุผล ลำบากเมื่อเล็กแต่จะได้ดีเมื่อเติบใหญ่ถึงวัยชรา คนที่เกิดวันจันทร์ ตกงูสิง เป็นคนสนุกสนานร่าเริง แต่โกรธง่ายหายเร็ว เป็นคนค่อนข้างเย่อหยิ่ง ไม่กลัวใคร จะเดือดร้อนเพราะคนอื่นเป็นสาเหตุ ทำมาหาเลี้ยงชีพได้ดีพอประมาณ คนที่เกิดวันอังคารตกงูหลามออกหากิน มักจะมีปัญหาในการประกอบอาชีพหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวอยู่สักหน่อย แต่มักจะมีผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำชู เกิดที่หนึ่งแต่จะไปได้ดีอีกที่หนึ่ง คนที่เกิดวันพุธตกงูสาธารณะ มักชอบอาสาเจ้านายจนตัวเองต้องได้รับความเดือดร้อนอยู่บ่อยๆ จิตใจดีแต่ออกจะเจ้าชู้อยู่สักหน่อย เติบใหญ่ถึงวัยชราจะได้ดีมีทรัพย์มาก คนที่เกิดวันพฤหัสบดีตกงูเฝ้าขุมทรัพย์ ชีวิตมักจะมีความสุขดี รูปร่างดีมีเสน่ห์ มีคนมาชื่นชอบชื่นชมอยู่ไม่ขาด บั้นปลายจะได้ดี มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย คนที่เกิดวันศุกร์ตกงูเทวดาเลี้ยง เป็นคนจิตใจโอบอ้อมอารีมีเมตตา รับราชการจะมียศมีตำแหน่ง มีคนนับหน้าถือตา มีสัมผัสที่หก เชื่อเรื่องโชคลางไสยศาสตร์ บั้นปลายได้ดี มีทรัพย์มาก คนที่เกิดวันเสาร์ตกงูเล่นชู้ เป็นคนมากชู้หลายใจ เปลี่ยนคู่ครองบ่อย รักสนุก เจ้าสำราญ ใจนักเลง ใจคอกว้างขวาง มีมิตรมาก บั้นปลายจะได้ดีมีความสุข ทำนายตามวันและเดือนเกิดของคนที่เกิดปีมะเส็ง คนที่เกิดวันอาทิตย์และวันเสาร์หรือเดือนห้าหรือเดือนสิบเอ็ด ตกคนขี่งู ท่านว่ามักเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาดี มีบริวารมาก รับราชการจะได้เป็นใหญ่เป็นโต มียศมีตำแหน่ง แต่หากใช้อำนาจไปในทางที่ผิด จะทำให้เสื่อมเกียรติได้ คนที่เกิดวันจันทร์หรือเดือนหกหรือเดือนสิบสอง ตกพญาเดินตรวจราชการ ท่านว่ามักจะเป็นคนที่มีคนรักใคร่เคารพยำเกรง เป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งๆ ชอบเดินทางท่องเที่ยวไปยังต่างถิ่นต่างแดน ปกป้องดูแลคนในครอบครัวและบริวารได้เป็นอย่างดี คนที่เกิดวันอังคารหรือเดือนเจ็ดหรือเดือนอ้ายหรือเดือนหนึ่งตกคนทะเลาะวิวาทกัน ท่านว่ามักจะมีเรื่องของคดีความให้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่เสมอๆ สุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ระวังจะมีโรคประจำตัว เป็นชายจะเจ้าชู้หลายใจ มีคู่ครองหลายคน ส่วนเป็นหญิงมักจะอาภัพคู่ หาคู่ดีได้ค่อนข้างยาก คนที่เกิดวันพุธหรือเดือนแปดหรือเดือนยี่หรือเดือนสองตกพญานั่งแท่น ท่านว่ามักเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาดี มีบริวารมาก หากรับราชการจะได้เป็นใหญ่เป็นโต มียศมีตำแหน่ง ทำการเกษตรหรือค้าขายก็ดี มีกำไรดี มีทรัพย์มาก คนที่เกิดวันพฤหัสบดีหรือเดือนเก้าหรือเดือนสามตกควานช้าง ท่านว่ามักจะตกระกำลำบาก ต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนัก เพื่อทำมาหาเลี้ยงคนในครอบครัว รับราชการก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ขาดคนสนับสนุน ทำดีไม่มีใครเห็น เก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่ มักมีเรื่องให้จับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดตลอด มักจะเดือดร้อนเพราะคู่ครองของตนเองเป็นสำคัญ คนที่เกิดวันศุกร์หรือเดือนสิบหรือเดือนสี่ตกพญาขี่พญานาค ท่านว่ามักเป็นคนที่มีทิฐิแรงและเย่อหยิ่งในหน้าที่การงานของตนเอง ใจร้อนโกรธง่ายหายเร็ว ทำราชการก็จะเจริญก้าวหน้าดี ชอบอาสาเจ้านายดี ทำการเกษตรก็พอไปได้ แต่ค้าขายไม่ค่อยจะสู้ดีนัก มักจะขาดทุนอยู่เป็นประจำทำนายตามเดือนเกิดของคนที่เกิดปีมะเส็ง คนที่เกิดเดือนห้าเดือนหกและเดือนเจ็ดตกงูเห่าตาลานธาตุไฟฟ้า ทายว่ามักเป็นคนร่าเริง สนุกสนาน เจ้าสำราญ ควรหางานที่เป็นอิสระทำจะมีความสุขดี แต่ถ้ารับราชการก็พอไปได้ แต่ไม่ค่อยเติบโตในหน้าที่การงานนัก ทำการเกษตรก็พอไปได้ แต่ถ้าค้าขายก็จะมีกำไรดี คนที่เกิดเดือนแปดเดือนเก้าและเดือนสิบตกงูกระด้างธาตุไฟคนสุม ทายว่ามักเป็นคนใจคอกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ไม่ชอบพึ่งพาใคร ชอบสู้ด้วยลำแข้งของตนเองเป็นหลัก สติปัญญาดี รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนอื่น รับราชการไม่ค่อยก้าวหน้านัก ทำการเกษตรหรือค้าขายก็พอไปได้ดีพอประมาณ คนที่เกิดเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง และเดือนอ้ายหรือเดือนหนึ่ง ตกงูดิน ธาตุไฟฟ้าหิน ทายว่ามักเป็นคนใจบุญสุนทาน มีเมตตาต่อคนทั่วไป และมีวาสนาดี ทำราชการจะได้เป็นใหญ่เป็นโต มียศมีตำแหน่ง ทำการเกษตรหรือค้าขายก็ดี มีทรัพย์มาก คนที่เกิดเดือนยี่หรือเดือนสอง เดือนสาม และเดือนสี่ ตกงูเหลือม ธาตุไฟฟ้าในแก้ว ทายว่ามักเป็นคนใจบุญใจกุศล จะมีโชคลาภจากการเดินทางอยู่เสมอๆ เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ทำราชการจะอาสาเจ้านายดี จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ทำการเกษตรหรือค้าขายก็ดี มีทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์พูนสุข ปีที่ถูกโฉลกกับคนปีมะเส็งได้แก่ ปีฉลู ส่งเสริมด้านการเงินการทองทรัพย์สินสมบัติ ปีระกา ส่งเสริมด้านความสุขความเจริญและความมั่นคงในชีวิต ปีจอ ส่งเสริมด้านความคิดอ่านและการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ ปีที่ปะทะกันกับคนปีมะเส็งได้แก่ ปีกุล ชอบมีปากเสียงกันทะเลาะเบาะแว้งกัน อยู่ด้วยกันแล้วมักทำให้ชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอน วิธีแก้เคล็ดก็คือ ตักบาตรทำบุญทำทาน และกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอยู่เสมอๆ เลขมงคลของคนปีมะเส็ง คือ เลขสี่หกและเลขหกสี่ ส่งเสริมการเงินการทองความรักความสมหวัง เลขหนึ่งหกและหกหนึ่ง ส่งเสริมการงานและความรอบคอบไม่ขาดตกบกพร่อง ครับ ดวงชะตาและวาสนาของคนเราแต่ละคนก็ย่อมแตกต่างกันไปนะครับ ชีวิตของทุกๆคนก็ย่อมมีทั้งสุขบ้าง ทุกข์บ้าง คละเคล้ากันไป สิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตของเราก็คือสติของเราเองนั่นแหละครับ หากเราคิดดี ทำดี สิ่งดีๆก็ย่อมบังเกิดแก่ชีวิตของเราอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับ หากทุกๆท่านชื่นชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่ง ชาแนล ของเราได้นำมาฝากในครั้งนี้ ก็ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ